คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะดูว่า ศัตรูอริปรปักษ์ศัตรู อริ ปรปักษ์ ของคุณเป็นใคร เขา นินทาใส่ร้ายคุณว่าอะไร แถวบนเนี่ยเป็นศัตรูของคุณ แถวล่าง คือตัวคุณ อันนี้คือศัตรูของคุณ อันนี้คือตัวคุณ ศัตรู ของคุณ 4 คนน่ะเป็นผู้หญิง มีคนเดียวเป็นผู้ชาย ส่วนใหญ่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย เป็น สวยและรวยมาก คนที่ มีความรู้ คนขี้อิจฉา สาวสวยที่เด็กกว่าคุณ ไม่ถูกกันเพราะว่าเรื่อง อิจฉาหรือไม่ก็เรื่องแย่งผู้ชายกัน แล้วก็มีผู้ชายด้วย ผู้ชายที่ ไม่ ชอบ คุณ ผู้ชายที่ไม่ชอบคุณเนี่ย เป็น ชาวราศีสิงห์นี่ ผู้ชายที่นินทาคุณเนี่ย เป็นหนุ่มราศีสิงห์ อุ้ยหล่อจังเลย หน้าเหมือนทอมครูซเลย ทอมครูซ เป็นผู้ชายราศีสิงห์อะแล้วก็เป็นผู้หญิงอายุน้อยกว่าราศีมังกรราศีพฤษภราศีกัน เป็นคนที่ขี้ คือผู้หญิงอะจะมีอยู่4คนได้นะ คือเอ๋มองว่าคนที่ไม่ชอบคุณอะจะมี5เพราะอันเนี้ยมันเป็นเลข5คนเนี้ยรวยกว่าคุณ คนเนี้ยรวยบอกได้เลยว่ารวยกว่า หรืออาจจะแย่งผู้ชายกันหรือเปล่า ชอบผู้ชายคนเดียวกัน อาจจะชอบผู้ชายคนเดียวกันก็ได้นะ เป็น ไม่ถูกกันเพราะว่า ชอบผู้ชายคนเดียวกัน แล้วไอ้ผู้ชายคนเนี้ย มันก็ ไม่ได้เลือกคุณด้วย อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันน่ะแล้วก็ชอบผู้ชายคนเดียวกันแล้วก็ ผิดหวังกันทั้งคู่อ่ะ เนี่ยทุกข์ใจ อันเนี้ยคือ ทุกข์ใจหมดอะไรตายอยาก ทุกข์ใจหมดอะไรตายอยาก คุณมั่นใจในตัวเองนะ เพราะคุณเองก็ คุณเป็นคนมีความรู้ คุณเป็นคนแต่งตัวเก่งคุณหน้าตาดี คุณไม่ใช่คนจนนะคุณก็พอมีฐานะ ตัวคุณน่ะ ตัวคุณน่ะกับเพื่อนอีก2คนน่ะ ตัวคุณนะ ตัวคุณน่ะกับเพื่อนอีก2คนน่ะ ไม่ถูกกับผู้หญิงคนนี้ ด้วยสาเหตุ แย่งอะไรกันสักอย่างอะแย่งอำนาจแย่งผลงานแย่งผู้ชายกัน อันนี้เป็นผู้หญิงอายุน้อยกว่า อันนี้เป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมาก อันนี้คนมีการศึกษา อันนี้คนขี้อิจฉา อันนี้เป็นผู้ชายราศีสิงห์ คุณ ต้องมีเรื่องอะไรกับเขาสักอย่างอ่ะ มันจะเกี่ยวกับการแย่งผู้ชายนะ มันจะเกี่ยวกับการแย่งผู้ชายที่ เป็นพรินซ์เป็นคนรวยอ่ะ คุณไม่ถูกกับคนคนนี้เพราะว่า แย่งผู้ชายที่ หล่อและ รวยมาก และดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ เขาก็ไม่ชอบคุณด้วย เหมือนผู้ชายคนนี้ เขาจะเข้าพวกกับทางนี้มากกว่า ไพ่มันบ่งบอกถึง การแย่งชิงของรัก จริงๆไพ่ด้านล่างเนี่ยมันเป็นพวก แม่เลี้ยงเดี่ยวนะ เพราะว่าสองใบเนี้ยมันหมายถึงผู้หญิงที่เคยมีลูกแล้วแต่ว่าสามีทอดทิ้ง เป็นคนที่ ทำงานทางด้านพวกเป็นนักข่าวเป็นนักเขียน มีปัญหากันเพราะเรื่องแย่งผู้ชายกันน่ะ เหมือนคุณกับเพื่อนอีกสองคนน่ะ เหมือนตัวคุณเนี่ยกับเพื่อนอีกสองคนน่ะ ไปมีปัญหากับเขาอ่ะ ไปมีปัญหากับผู้หญิงคนเนี้ยที่ อันนี้คือราชินีแม่มดนะ เป็นสวยและรวยมาก เป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมาก เป็นคนที่ฉลาดด้วยนะ เนี่ย โอ้โห แบบมีความรู้ร้อนวิชาเลย เป็นคนที่แบบ จ้องคุณอยู่อะ หน้าเด็กอาจจะอายุแก่กว่าคุณก็ได้ แต่ว่าเขาสวยกว่า เพราะว่านี่คือ แม่มดน้ำแข็ง เนี่ยแม่มดเป็นแม่มดน้ำแข็ง พูดหนังสือ แม่มดกับกระจกวิเศษ แม่มด เอลหนังสือ คุณทะเลาะกับคนที่ ไม่ใช่คนธรรมดา แล้วก็มีผู้ชายหล่อๆโผล่มาด้วย หน้าตาเหมือนทอมครูซเลย หน้าตาหล่อมาก มีเลือดที่ปากด้วย เป็นคนที่ ดุ เป็นคนดุ ไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน เขานินทาคุณว่าอะไรเหรอ มันมีอยู่4คนน่ะที่เหมือนจะไม่ชอบคุณน่ะ คนเนี้ยรวย คนนี้ก็รวย เหมือนเขา คนคนนี้เขาอยากให้คุณไปหาหมออ่ะ เพราะว่า คนคนนี้เขาอยากให้คุณไปหาหมออ่ะเพราะว่าคุณอ่ะ ไปชอบเขาแต่เขาหนีอ่ะ เหมือนคุณไปชอบเขาอ่ะแต่ว่าเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ เหมือนผู้ชายคนนี้เขามองว่าคุณอะแบบ ต้องไปหาหมออะ เพราะเหมือนเขาหันหลังให้แล้วอะ อาจจะเคยเป็นแฟนเก่าอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้นะ ส่วนผู้หญิงสวยๆคนเนี้ย เขาให้ใบแดงคุณ เขาไม่คุยอ่ะคุณอ่ะ บล็อกอันเนี้ยบล็อกเฟซบล็อกไลน์ บล็อกเฟซบล็อกไลน์หรืออาจจะไม่คุย เขาก็นินทาเรื่องคุณ กับแฟน เขาบอกว่าคุณอะ เป็นคนข่มผัว หรือเป็นผัวที่กลัวเมียอะไรแบบเนี้ย เขานินทาว่าคุณอะเป็นคนที่ชอบข่มเพศตรงข้าม เขานินทาว่าคุณอะเหมือนกับว่า ชอบเอา เหมือนเอาศาสนามาบังหน้า เหมือนเอาศาสนามาบังหน้าทั้งที่จริงๆก็ นิสัยเนี่ย ชอบเอาชนะ เขามองว่าคุณอะเอาธรรมะมาบังหน้า เพราะคุณอะเอาศาสนามาบังหน้าทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบเอาชนะคนอื่นแล้วเขาก็ ไม่มีความคิดอยากจะคบด้วย อันนี้คือเขาไม่คุยด้วยอ่ะ ส่วนผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็น พวกร้อนวิชาเงี้ย คนที่มีความรู้แล้วร้อนเนี่ยร้อนวิชาเนี่ย เขานินทาคุณในเรื่อง นินทาได้สองอย่างนะคือหนึ่ง ผู้หญิงหนึ่งคนที่มีผัวสองอะไรเงี้ยเขานินทาคุณว่าคุณอะมีผัวสองคน แล้วก็ อาม่าให้มรดกแม่ให้มรดก แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเหมือนแบบ เป็นเกย์อ่ะอันนี้ก็คือเป็นเกย์นะ หรือไม่เขาก็นินทาคุณเกี่ยวกับเรื่อง เขานินทาคุณเกี่ยวกับเรื่องเซ็ก เรื่องที่คุณอะคบซ้อน เขานินทาคุณเรื่องที่คุณอะคบซ้อน ส่วน เอลซ่าเจ้าหญิงเอลซ่านี่ เขานินทาว่าคุณอะเป็นพวก วิปริตผิดเพศ แล้วก็ ผัวทิ้งอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ กรรมตามสนองอะไรสักอย่าง ทำไมเขาถึงมองว่าคุณอะเป็นคนที่แบบแปลกๆอะไรแบบเนี้ย เขามองว่าคุณอะเป็นผู้ชายแต่นิสัย ใบเนี้ยมันตีได้3อย่างนะคือ1 เขานินทาคุณเรื่อง เพศสภาพ เหมือนถ้าคุณเป็นตุ๊ดเขาก็ด่าคุณเป็นอีตุ๊ด ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยสมมุติคุณเป็นผู้หญิงแท้เนี่ยเขาก็มองว่าคุณอะเป็นผู้หญิงแต่นิสัยก้าวร้าวเหมือนผู้ชายถ้าหากคุณเป็นผู้ชายแท้ ถ้าหากคุณเป็นบุรุษแท้เนี่ยคุณก็ถูกนินทาว่าผู้ชายคนนี้ นิสัยติ๋มติ๋มนิสัยเหมือนตุ๊ดแหย่อะไรประมาณเนี้ยเหมือนโนบิตะ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายแท้เนี่ยคุณก็โดนนินทาว่าแหย่ขี้ขลาด นิสัยเหมือนตุ๊ดนิสัยเหมือนผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ถูกนินทาว่านิสัยเหมือนผู้ชายเป็นคนหยาบคายก้าวร้าวพูดจาไม่สุภาพเหมือนเขาด่าคุณเยอะนะ ถ้าคุณเป็นกระเทยอ่ะเขาก็ด่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาก็ด่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแท้เขาก็บอกว่าคุณอ่ะพูดไม่เพราะพูดจาหยาบคายนิสัยก้าวร้าวถ้าหากคุณเป็นชายแท้เขาก็ด่าเนี่ยแหละว่าแหย่ เขาก็เอาเรื่องที่คุณอ่ะ ซวยมาพูด เรื่องที่คุณ ไปทะเลาะกับชาวบ้านไปมีคดีความ เรื่องที่คุณซวยอ่ะเหมือนดวงซวยอ่ะ เขาก็เอาเรื่องที่คุณเดือดร้อนอ่ะมาพูดเช่นคุณเนี่ยไปมีเรื่องกับคนนั้นคนนี้แล้วโดนแฉ เอาเรื่องที่คุณน่ะ ถูกผัวทิ้งต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอะไรแบบเนี้ย เหมือนคนเนี้ยจะหนักหน่อยอ่ะ เพราะว่าคนเนี้ยเขายังมองว่าคุณอ่ะรวย ส่วนคนเนี้ยเขาก็มองว่าคุณอ่ะแบบ ชอบเทศธรรมะว่ะอะไรแบบเนี้ย คนเนี้ยน่าจะเป็นแฟนเก่าคุณอ่ะ เนี่ยจะเป็นผู้ชายราศีสิงห์ หรือเป็นราศีพิจิกก็ได้นะ จะเป็นผู้ชายราศีสิงห์หรือราศีพิจิกก็ได้ ราศีสิงห์ราศีพิจิกเนี่ยได้แล้วก็ เขามองว่าคนเนี้ยที่ว่าแบบเป็น สวยและรวยมากเนี่ยเขาก็มองว่าคุณอะเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านธรรมะนะ แต่นิสัยไม่ค่อยดีอะแล้วเขาก็ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะยุ่งด้วยอะไรประมาณนี้เขาแจกใบแดงอะเหมือนกับว่าเขามองว่าคุณอะเป็นคนไม่ดี คือเขาจะมองว่าคนเนี้ยเขาจะมองว่าคุณอะเป็นคนไม่ดีเลยแหละซึ่งเขาอาจจะ คิดไปเองก็ได้หรือไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะที่เอ๋มองอะ ทำไมสองคนเนี้ยเขาถึงมองว่าคุณอะเหมือนจะเป็นพวกแบบ เพศที่สามอะตุ๊ดกระเทยทอมเกย์ เลสเบี้ยนอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันแปลก ก็แล้วแต่มั้งเพราะว่าคนที่ เข้ามาดูใน ทีมเนี้ยบางคนก็อาจจะเป็นเกย์ก็ได้ นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะคะ คนที่ คุณ ไม่ ชอบเนี่ย ภายหลังอ่ะเขาจะ ไป ทุกอย่างจะจบลงด้วยดีนะเนี่ยทุกอย่างจะจบลงด้วยดี เมื่อเวรกรรมเนี่ยมันหมดแล้วอ่ะ เมื่อมีเรื่องหนักๆเข้ามาเนี่ยปัญหาทุกอย่างจะจบหมด คนคนนี้ เขาก็ จะมาวุ่นวายกับคุณอยู่แค่ช่วงหนึ่งอ่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่คุณจะเดือดร้อนแล้วก็ทุกอย่างจะเป็นอิสระ มีคนรู้จักคุณเยอะนะคุณเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนรู้จักคุณเยอะคุณเป็นคนมีชื่อเสียง คุณเป็นคนที่สนใจทางด้านศาสนา ทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ภายใน2 ปีอ่ะทุกอย่างจะจบ ภายใน2 ปีอ่ะปัญหาทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ได้ไพ่เฮล สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะ Intention to offering เหมือนกับว่า อันนี้หมายถึงการบนบานศาลกล่าวนะ ให้ไปพูดบนบาน อันนี้คือไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Intention เนี่ยก็ intention แปลว่าอะไร ความรู้สึกผิด ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิด ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจของคุณเนี่ย มันไม่มีใครมา ช่วยคุณได้อะ คุณต้องชำระล้าง จิตใจของคุณเอง คุณควรจะรักษาสัญญานะ ถ้าคุณเคยสัญญาจะทำอะไรอ่ะ ให้รักษาสัญญา ถ้าคุณมีเป้าหมายเนี่ย ให้คุณตั้งใจทำภารกิจให้สำเร็จ แต่ควรดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้รักษาคำพูด อันนี้ก็คือการบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากคุณเป็นคนขี้โกง คุณก็จะเดือดร้อน เพราะว่าคนเนี่ยขาดความเชื่อถือในตัวคุณ เมื่อคุณสัญญาไปแล้วก็ต้องรักษาสัญญา ต้องทำให้ได้อย่างที่ ตัวเองพูด คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แต่มันอาจจะไม่คุ้ม เมื่อคุณมีความทะเยอทะยานเนี่ย สิ่งนี้มันจะผลักดันให้คุณเนี่ยเข้าสู่โหมดของการ พัฒนาตัวเอง การแข่งขัน ความเห็นอกเห็นใจในผู้อื่นก็น้อยลง แล้วมันก็จะผลักดันให้คุณเนี่ย ไม่น่าเชื่อถือหรือขาดความน่าเชื่อถือ เพราะคุณเนี่ยไม่สามารถรักษาคำพูดของตัวเองได้ หรือคุณเนี่ยโกหกจนทำให้หมดความศรัทธา การที่คุณโกหกเนี่ยมันทำให้ ความน่าเชื่อถือ ความน่าศรัทธามันหายไป ไพ่ใบนี้มันเหมือนสะท้อนว่าสัญญาที่ทำไม่ได้ หรือคำพูดโกหกเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยหมดความน่าเชื่อถือ อันนี้ก็คือให้พูดความจริงแล้วก็เกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ก็มาดูสรุป ด้วยไพ่อรมณีจันทร์ ใบแรก มัสมั่นพะแนง แกงส้ม ต้มจืด คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัด ให้คุณอะ เอาดีทางด้าน ให้คุณเอาดีทางด้าน ขายแกง ขายกับข้าว ให้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ย ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ดี จะประสบความสำเร็จ ให้คุณอะเอาดีทางอาชีพ ขายอาหาร ให้คุณเอาอาชีพแบบขายไก่ทอด ขายแกง ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ คุณจะมีปัญหาทางกฎหมาย หลังจากนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเนี่ย อุบัติเหตุ การวางระเบิด สึนามิ พายุ การวางระเบิด น้ำท่วม หลังจากนี้มันจะมีภัยธรรมชาติเข้ามานะ อาจจะมีแผ่นดินไหว คุณก็จะสามารถ หาเงินได้ จะได้รับข่าวดีแล้วก็มีเกณฑ์จะได้เงิน ที่บ้านเนี่ยจะฝนตกหนัก แต่ว่าคุณน่ะกำลังจะได้เงินก้อน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ